ตอนนี้อยู่ลานมันครับ มาเบิ่ง
กำลังติวลูกสาวอย่างที่ไปแข่งเต้น
มาซ้อมเต้นให้ลูกสาวครับเพิ่นสิไปแข่งเต้นอยู่โคราช
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวครับ
เตรียมตัวไปทาไปมื้ออื่นเตรียมตัวทาใส่เสื้อผ้า
ไปไหม
ใส่เสื้อผ้าทาอยู่กลางเต็นท์วังน้ำเขียวมื้ออื่น อยู่อีหยังก่อนคือวังน้ำเขียวอีหยังวะที่เขาฮิตๆกันเขาขา
เขาใหญ่บ่เขาใหญ่เที่ยง
อีหยัง อีหยังอีหยังวะเขาฮิตๆกันที่มันมีเตียงโอ้แต่เขาขอเนาะที่มันเตียงสไลด์ออกมา
อ้าว
ข้างหน้า หาเพลงกันอะไรข่อยเด้อข่อยอยากเห็นมันเนี่ยเพลงขาพิการน่ะมันชื่อเพลง
ประดิษฐ์เคยอารมณ์อยู่ตัวไอ้แม่
โอ้ยปฏิว่าแล้วเนาะ เพลงที่มันเฮ็ดขาจังซี่นี่ข้างหนึงนั่นเมื่อคืนมันก็เฮ็ดอยู่
มันเปิดหากันเลยตัวเบีย เปิดมาเบีย
เออมันกำลังไล่หามันเองมันน่ะ
หาดูสิ ถ้าฟังถ้ามันได้ยินมันหูใน
มันสิเป็นเพลงฝรั่งหรือเปล่า
จะเพลงฝรั่งนั่นล่ะ
เออ เมื่อคืนมันก็เต้นอยู่
มื้อนี้อากาศเย็นดี
บนหนาวคือเมื่อคืนเนาะ
บ่หนาวคือเมื่อคืนปานใด
แม่นอยู่เมื่อคืนลม
กันอากาศทำนี่พอดีกิน
นี่ก็เย็นอยู่
แก่ยังเบิ่งใช่ปะ
เหล้า
นี่ก็เย็นอยู่เด้แต่ว่ามันผันมันบ่ลมซื่อ
เห็นแล้วบ่เบญ่าเพลงนั่น
หาเพลงเต้นมั้ง
แม่นบ่เพลงโอ้โอ้โอ้เออ
บ่แม่น
นี่นะนี่นะ
เห็นแล้ว
เออนั่นล่ะ
หาได้เลย
เอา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 เห็นแล้วเห็นแล้วเอา
หาเลยเออ
เอาเอาเอา
ยับไปอีก
เอาเอาเออเพลงไหนเพิ่นจะไปประกวดครับ
เจลาเบลนี่ล่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเสียงขึ้นเดี๋ยว
ทำไม
เจลาเบลนี่ล่ะ
เพลงประกวดเพิ่นกับเพลงนี้เลยดิ
เอ้า คนหลอกสับ
มันหาเห็นที่เว้ย
ยังก่อนหนึ่งสอง เออเอา
มันหาเองมันซ้ำ
ไปยับไปพุ่นเอาไหมเริ่มไหมเจลาเบลอีหยังเจลาเบล
ไหนเพลงไหนเพลงไหน
ฟังฟัง
เจลาเบล
เออเพลงน่ะ
มึงเหมือนมือคนบอก ขวาละเออเพลงขาพิการ
อีกเอาอีกเอาอีก
เอาไหมเอาไหมเจลาเบลไหม
โอ้ยเราเต้นได้อะไรเพลงเลย
เขาเห็ดด้วยเขาเห็ดเขาเป็นมวยขาพิการเขาเห็ดจังสิ เขาเห็ดขาพิการ
โอ้ยโมเต้นแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาเจลาเบล
เด่นเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาเพลงเก่า
เอาใหม่ลูกเอาเพลงเดิม
เนี่ยไปว่าหมอเฮ็ดบ่งามหมอก็เศร้าตัวต้องย้องมันตัวสวยมากเลย
สวยมากเลยเต้นสวยมากเลย
ยับไปทางคุณ
อยากกินน้ำอุ่มม้านะอยู่
ได้ทุกเพลง อย่าเอาเพลงนี้มาเจ
เอ้ ย
โอ้
ลาเบ
เอา
ยโรงเรียน
ลไหม
เพลงใหม่นะลูก
สอนเต้นว่าจะเป็น
ใส่เจลาเบล
เต้น
ตึง
นี่บ่
เออ
เอาไหมเอาไหมเริ่มไหม
เอาไปเอา
เอ้า
หันหน้าไปหาพอดี
ขา
ด่าขึ้น
เอาเป๊ะแล้ว
เอาตุ๊กตา
ห่วย
เป๊ะแล้ว
วางไว้ก่อนลูก
จะได้เสียจักบาทแล้วให้พอดีให้พอดีเนี่ยลบคลิปให้ยามใหญ่มาก
เอา
เบญ่าสิจ้างเดี๋ยวสิว่าลบคลิปให้
ไม่ได้บัว
อ่างสิคลิปละ10
ย่าแน่สิว่า
บาทได้พอดีสิ
เออ
เบิดเป็นพันนี่หรอกจังก็ได้คลิป
เป็นหมื่นเลยจ้ะ
เออ
เอาแล้ว ว่างได้ป่ะ
โอ้ยเต้น
อืมโอ้ เฮ็ดเป็นวะโอ้
เพลงเอวแหวน แม่ยังเต้นบ่เป็นเลย
เอาเพลงจะได้เวลจะได้เวลนะไปอ่ะ
จำไว้เด้อเจลาเวลเด้
เอา
โอ้ย
อ
จะเวลวะซื้อเพลงมา
เออ มันหลอกว่าเจลาเวลแต่บ่หัวเพลงมันสิ
เวลาเวลาวะ
เออไอ้เจลาเวลไอ้เจลาเวลเลยล่ะ
เออ
เอาใหม่ที่ไปอ่ะ
มันเป็นเพลงภาษาอังกฤษ จำไว้วันนี้
ไหนไปอ่ะเพลงเจระเวล
เพิ่นกองเชียร์เพิ่น
เอาเจลาเวลไว้ย่า
ตอนแรก
เทิงๆเออนี่นี่นี่เออนั่นล่ะเจลาเวล
เอาวางไว้ก่อนเอาตุ๊กตาวางไว้ก่อนเร็ว
ไปเต้นใกล้กล้องดิ
เอา ถอยไปอีกเอาโชว์กล้องด้วยเออ เออ เออ เออ
ไม่ใช่ไม่
กับเจลาเวล
อีกสักรอบอีกสักรอบอีกรอบหนึ่ง
เอาเจลาเวลไหม
ไม่ไหน
เบื่อแล้วเอาได้ก็เอา เอาได้ก็เอา จะว่าไหลสดเลยเว้ยเห็นมันถึง
สุดนะเขียนใหญ่
สิเต้นแนวใดเพลงช้าเพื่อเพลงเร็วๆไปย่า
มันเลือกใส่เองมันบ่
เออ
สุดไปเที่ยวเตรียมตัวไปพร้อม
เดี๋ยวก่อนได้จังไปอาบน้ำก็มาสั่งไห
เอาตอนมันก่อนที่ไปอาบน้ำยังมาคุยกับข่อยหนูเอาชุดนั้นนะชุดนี้นะยังหวานบ่ใส่ชุดนอน
เอาสูตรนอนให้ใส่บ่อยากใส่เด้
บ่ชุดนอนบ่ค่อยใส่
หุ่มใส่ซื่อ
หนูยังไม่นอนหนูยังนอน
หาเพลงเต้นแล้วเร็วเพลงเสาแห่งนี้
ไม่ฟังไหน
เอาเพลงอะไรนะเพลงยังสิเต้นตอนเต้นอยู่เฮือนดิดอยู่เทิงรถกระบะดิดน่ะนะเพลงหยัง ไม่อยาก ตอนเต้นอยู่เทิงรถดิดน่ะเพลงหยัง เอาเพลงเร็วๆ
เนี่ยเพลงเมย์
เต้นนั่นสิล่ะ
อืม
เช็ดปากเช็ดปาก
อีกหมวกอันนึงมันอยู่ใส่หมวกนะ
ไปสิห
หมวกขาวๆตัวที่เป็นหู
ไปซื้อในเหี่ย มือน้ำหมวกไปว่านำเด้อ
เอาเพลงไหมอ่ะเพลงเต้น
เออ เอาหมวกตัวนี้ของข่อย ใส่
ก็เพื่อคนจะมานอนเต็นท์นั่นอยู่ข้างบนอยู่ข้างหน้าตา
เพลงอิหยังวะ มีจำไป
เอาไปอย่าบ๊ายบายเนี่ยสวัสดีชาวไทยเหรอ
บายบายก่อนลูกบายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายบาย FC ด้วย
สวัสดีค่ะด้วย บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย
อืมโอ
เครื่องบ่ดีมันเฮ็ด้นี่ล่ะเครื่องหมู่มันบ่เฮ็ด
เออ อาเปาสิได้เฮ็ดมัน